สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านทับขอนนะครับตำบลสวายจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ที่ผมอยู่ก็คือ เป็นพริกนะครับ เป็นพริกสวนนะแต่ไม่เยอะนะครับประมาณ 80 ต้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าของพริกต้นนี้นะครับเขาบอกว่าจะตายแล้วใบนี้ร่วงหมดเลย แล้วก็ เอาชุด สารจับใบกับแมกมาลาวาเนี่ยมาฉีด จากที่เหลือ ที่ฉีดมันสำปะหลังแล้วก็เลยมาฉีด พริก นะฮะมุมนี้ปรากฏว่าโอ้โหมาดูครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำฮะ จะแนะนำผู้ที่ปลูกนะครับพริกตัวนี้นะครับตื่นเต้นจริง ๆ นะครับ วันนี้ สวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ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 
ลองเมื่อก่อนเป็นยังไงครับพริกตัวนี้
ตัวนี้แต่ก่อนใบมันหล่นหมดเลยครับไม่มีหน่วยเลยครับ
โอ้ใบหล่นหมดเลยนะครับ
ครับ เออ
ใบหล่นหมดเลย
พอดีลูกชายเขา มันเหลือจากถังผมเอามาฉีดดูไงมันก็เขียวขึ้นเลยมันมีหน่วย
ครับ ครับ โอ้เขียวขึ้นเลยเนาะ
ครับ
กี่วันให้เขียวขึ้น
อาทิตย์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
จากไม่มีลูกแล้วใบก็จะตายด้วย
เออใบจะตายด้วย
แล้วมันขึ้น
ต้นมันแห้งหมดไง
ต้นแห้งหมด
เออ
แล้วเมล็ดหรือลูกของมันเป็นไงตอนนั้น
ไม่มีลูกเลยไม่มีหน่วย
ไม่มีลูกเลยเหรอ
ครับ
โอ้
เออ เออ
สุดยอดจริงๆนะครับ
นี่ดูดิเออเอออืม
โอ้โหดูสิฮะ ฉีดไปกี่วันนะที่มันขึ้นเห็นนะ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วลูกออกมาเลย
ออกมาเต็มอู้ทุกวันนี้ชาวบ้านเขามา เก็บ
เหรอ
เออปล่อยให้ก็เก็บไม่ต้องซื้อหรอก
เอา เหรอไม่เสียดายใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกแบ่งกันกิน
อ๋อแบ่งกันกินโอ้โห
ครับครับเออ
สุดยอดเลยนะลุงถือว่าได้บุญด้วยเนาะ
ครับ
ที่ลุงอ่ะอันนี้ก็แค่นิดเดียวเองเนาะแต่กินไม่หมดนะลุงนะ
เออ แค่นี้เดียว โอ้ยลุงจะกินทุกวันเลยโอ้
โอ้โหแล้วอยากแนะนำ
อืมดูสิเออ
หมู่บ้านเป็นไง
ฮะ
ให้มาใช้ตัวนี้ไหมอยากแนะนำว่ายังไงบ้าง
แถวบ้านตัวนี้เขาก็ทุกวันเขาก็ยอมรับอยู่เขาว่า
เหรอ
เออเขาว่าเขาจะเอาอยู่แต่ว่า
อ๋อเอาอยู่ใช่ไหม
กับเขา
ทดลองชุดนี้นะ
ลองดูเขาจะลองดูก่อนไงครับครับ
ครับ ลองดูเนาะลองดูนะต้องพิสูจน์เนาะ
ครับลง ถ้าเขาลองปุ๊บเขาถ้ามี เหตุผลขึ้นตัวใหญ่ตัวอันเหมือนมันอ่ะ
อ๋อ
มันจะใหญ่ขึ้นเขาก็ เอาของเราอยู่แล้ว
เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปดูมันสำปะหลังที่ว่ามันดีนะที่ชาวบ้านเขาล่ำลือนะอันนี้มาดูแค่สวนพริกที่ปลูกหลังบ้านเนาะ
เออ เออ ครับ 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 ครับ
ปลูกไว้กินนะไม่ได้เอาไปขายก็แบ่งปัน
บอตัวนี้ก็เป็นสวนครัวครับ
<laughs> อ๋อเป็นสวนครัวโอเคไม่ได้ปลูกขายเพราะ80
ครับ
ต้นเลยนะอยู่หลังบ้าน
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับลุงครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ